นี่เท่าแก่ข่อยกันโมโหมากันนี่ว่าต้องได้อะไรต้องได้ให้ตายต้องได้มื้อนี้
ขอไม่ได้
บ่ได้ได้ยายบ่ได้ได้นี่
ขอไม่ได้จักสองมือบ่ได้บ่ ฮะจักสองสามมือบ่ได้บ่
บ่บ่ได้ยายบ่ได้จะได้มื้อนี้
มึงได้หัวสายเงินต้องมาหาหมื่น
เจ้าเราขายรถไถเจ้าเนี่ยรถไถเจ้าเจ้าขายไม่ข่อยตัวรถไถ
ขายไหนรถขายกู
เงินหาหมื่นน่ะนะ
กูว่าให้แม่เฮ็ดจังไดซั่นห้านี่แม่บ่เข้าใจ
เว้ย ข่อยขายเจ้าดิเจ้าใหญ่ก็บ่ให้
โอ๊ยข้ามึงเอ้ย
เป็นไงก่อน
โอ๊ย มึงว่าดีนี่ก็ได้ตัวอยู่นี่
โอ้ยเขาไปท่วงหลายเที่ยวแล้วนี่เป็นไงนี่
โอ๊ยมาโอ๊ย ยัง เฟ่มากูได้ดิ
แม่งเป็นหนี้กูหาหมื่นนี่หนีเลยวันนี่เป็นไงนี่
เฟ่ออกมาดีนะข้ามึง
มึงใหญ่ก็บ่ให้ฮะ
โอ้จังไดมันบ่มีเงินน่ะเจ้าจะเฮ็ดได
โอ้ แม่เจ้ากูมาจะเอาไข่ข่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าวข้าแล้ว
โอ้ย
Got some nice long hair and you know that she's a bad chick. All the boys stare, can't help
มาพี่น้องปองไปพบกับช่องเหลิมงุงงีอีกแล้วมื้อนี้แม่จะพามาแกล้งบักเหลิมเปลี่ยนกันมื้อนี้มีแต่มันมีแต่บักเหลิมมาแกล้งแม่บัดนี้เปลี่ยนแม่ไปแกล้งบักเหลิม แกล้งว่าแม่นี่ติดหนี้ไล่บ้านเขาหาหมื่นแม่ยืมเงินไล่บ้านเขาดอกร้อยละเศร้านี่มีตัวซอยนี่เด็กหน่อยข้างบ้านนี่ละให้เขาเป็นเป็นคนมาทวงหนี้เป็นเจ้าหนี้นะจะขี่รถลงมาทวงหนี้ แกล้งมันว่าเป็นหนี้หาหมื่นมันจะเฮ็ดจังใดมันจะซอยแม่จังใดเขาจะมาขาเอาเขามาจ่ายเขาโดนแล้วหลายเดือนแล้ว เขามาจ่ายจังใดก็มิตรลีเขาบ่มีเงินให้เขา วันนี้หามันรู้ว่าจะเฮ็ดจังใดมันสิซอยแม่ได้บ่มันจะเฮ็ดหน้าตาจังใดมันจะเฮ็ดปฏิกิริยาจังใดจังซี่นะ เอ้าบ่ต้องเว้าหลายดอกพี่น้องเฮาไปเริ่มเฮ็ดได้เลยไป ตะกล้อง นี่แหละ <laughs> ไปพอดีไปขี่รถมา
ยาย ข่อยว่าเงินได้วันได้หาหมื่นเป็นไงก่อนมาถามนี่นี่เป็นไงก่อน
อ๋อ บักอันนี้มึงก็มาถามดูแท้
เอามันหลายเที่ยแล้วนี่บ่ได้บ่ดีข่อยจะต้องตายนี่มื้อนี้จะบ่ได้มื้อนี้
กูยังว่า กูยังว่าขั้นไหนแม่อยู่กูให้เวลากูหาแน่
ไอ้เวลาเนี่ยจะมาเจ้าหยิบมาซื้อรถไถนี่ข่อยให้เจ้าไปนี่
ว่าให้เวลาจะกูตั้งอาทิตย์นึงแล้วกูหาใช้ขั้นไหนได้อยู่นี่
มัน
มึงก็ฝ่าวแท้
บ่ได้แล้วยายบ่ได้แล้วนี่เท่าแก่ข่อยกัน โมโหมากันนี่ว่าต้องได้อะไรต้องได้ให้ตายต้องได้มื้อนี้
ขอไม่ได้
บ่ได้ได้ยายบ่ได้ได้นี่
ขอไม่ได้จักสองมือบ่ได้บ่ ฮะจักสองสามมือบ่ได้บ่
บ่บ่ได้ยายบ่ได้จะได้มื้อนี้
มึงได้หัวสายเงินต้องมาหาหมื่น
เจ้าเราขายรถไถเจ้าเนี่ยรถไถเจ้าเจ้าขายไม่ข่อยตัวรถไถ
ขายไหนรถขายกู แค่ไหนมันงวดอยู่
ข่อยมาดูแล้วดิ สิบกว่าเที่ยแล้วนี่นี่นะมีบ่มีนี่เดี๋ยวย่ำหยิบเจ้าก็อะไรแด
ไปแค่ไหนนอกกูบ้านนี่ มันจะเอาเดี๋ยวนี้ซะบ่
เดี๋ยวนี้นี่แล้ววันนั้นก็ตัดดอกมาได้ ข่อยมายำไหนบ่ได้เชียร์ดอกทั้งต้นทั้งดอกเนี่ย
กูหาใส่มาให้บาทนี่ไปยืมไผ
เจ้าจะให้ว่าให้เงินหาหมื่นน่ะนะ
กูว่าให้แม่เฮ็ดจังไดซั่นห้านี่แม่บ่เข้าใจ
เว้ย ไปขายเจ้าดิเจ้าใหญ่ก็บ่ให้
โอ๊ย
เป็นไงก่อน
โอ๊ย มึงบอกดีนี่ก็ได้ตัวอยู่นี่
โอ้ยเขาไปท่วงหลายเที่ยวแล้วนี่เป็นไงนี่
โอ๊ย
ยัง
พี่มากูได้ดิ
ยัง
แม่งเป็นหนี้กูหามือนี่หนีเลยวันนี่มันยังไงเนี่ย
พี่ออกมานี่เด้อพามึงบักงามดูดิมันจะขากูบักอันนี้
เฮ้ย เมียแท้
ผมมาเจ็บกันหลายเที่ยแล้วเนี่ย
เจ้าเป็นไผ ฮะเจ้าเป็นยังเงี้ยข่อย
เอาไปเก็บหนีเลยวันเนี่ย
เจ้าเป็นบ้าหรือเปล่าข่อยจะพาไปหาเจ้าอีกนะ
แม่งยัง
ฮะ
เออ
เป็นไผ
มึงข่อยให้ยังนี่
เจ้าเป็นไผ เป็นยังเงี้ยข่อย ฮะ
มันเป็นไรวันไปมาเอาเงินดี
ไรมันยัง กูเฮ็ดหนักกูเฮ็ดกันแห้งเนี่ย
แม่ บริเหตุนี่ยังแม่จะเป็นหนี้ไรวันข่อยหาหมื่นตอนนี้
มันจะขากูหายแล้วมันจะเสียกูนี่
คือเฮ็ดกันรุนแรงเนี่ยเป็นยังมาเนี่ย
ขวากูมันทบขวากูบ้างแม่กูแต่มันจะขากูนะ
ต้องหามา ต้องหามาจ่ายข่อยได้หาหมื่นเนี่ยมื้อนี้ถ้าสั่งข่อยรถไถไป
ค่าหยังหาเมื่อนนี่บ่แม่นดอก
แม่เจ้าไปกู้ไรวันข่อยมาซื้อรถไถ
โอ้ยเจ้าคือจีโบฮักโกแท้มันอยู่ไสอยู่นี่ข้างไรบ้านอยู่เนี่ย
ถามแม่เจ้าเบิ่งให้แม่
เจ้าเฮ็ดหยังเสียงตรงตั้งเมื่อกี้เนี่ย
ผมบ่ได้เฮ็ดหยัง
บ่ได้เฮ็ดหยังไหนไหนเจ้าเป็นบ้าวะเงี้ยนข่อยครับข่อยจ้างตำรวจจับเจ้าแล้ว
เอากับแม่เจ้าหยิบไรวันมาหูมาแล้วว่ามันโหด
ไรวันหยังเอ้ยหาบ่หาว่าเลย
หนีไรวันข่อยมาหลายเที่ยแล้วเนี่ย
เจ้าเป็นบ้าหรือมาหายิงปืนยิงหยัง
ผมเจ็บไรวันหลายเที่ยแล้วดิบ่ได้เงินไรวันจะเคียนดอกก็บ่ได้เนี่ยมื้อนี้เขาจะบ่ให้ฮะ
โอ้ยังไงมันบ่มีเงินน่ะเจ้าจะเฮ็ดไง
เอา แม่เจ้ากูมาจะต้องให้ข่อย
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้ามึงให้แม่มันจะ
โอ้ย
ตำรวจมาจับนี่นี่มึงมีปืนมานะฮะมึงถือปืนบ่
มีปืนไปเดี๋ยวแพ้ทาซักก็ซื้อดิ
โอ้ย
เจ้าใจมาใจหนีเลยวันเนี่ย
ว่ามันมีปืน ไปแล้วมาฆ่านั่น
มึงมาหนีมาหนี
ดูพี่น้องดูล่ะแม่ว่าสิให้มันมาซอยมันแลนหนีก่อนแม่ละผลมันถอมาซอยแม่
อ๋อ พอละพอละ
อ่ะคลิปนี้ก็มีประมาณสักนี้แหละพี่น้องเดี๋ยวแม่สิบอกมันดอกนะบ๊ายบาย